หลายคนค่ะจับตามองในเรื่องราวของทิมพิธานะคะแล้วก็แอฟทักษอรค่ะล่าสุดเนี่ยทิมพิธาเองออกมาเฉลยความสัมพันธ์กับแอฟแล้วนะคะหลังจากที่มีการโพสต์สตอรี่ ไอ จี กลางดึกค่ะแน่นอนว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยความฮอตของคนคนนี้ไม่แผ่วเลยนะคะไม่แพ้ดาราเลยค่ะสำหรับทิมพิธาริมเจริญรัตน์นะคะหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะที่ตอนนี้เองเนี่ยเขาก็โดนจับกระแสจิ้นกับคุณแม่คนสวยก็คือแอฟทักษอรเนี่ยแหละค่ะล่าสุดทางด้านของทิมพิธาเองเนี่ยมีการออกมา repost สตอรี่ที่แฟนคลับเขาแท็กมา รวมถึงมีรูปของแอฟทักษอรอยู่ด้วยนะคะทำให้แฟนคลับเนี่ยแบบอืมมันน่าจะเป็นความจริงแล้วแหละกรี๊ดกันสะบัดเลยค่ะกรี๊ดกันทันทีเลยแล้วไม่พอนะคะคือทิมพิธาเองเนี่ยมันจะมีช่วงหนึ่งที่ดีดกีตาร์ร้องเพลงคือเพลงคืนนี้ขอหอมต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทิมพิธาแชร์สตอรี่ repost สตอรี่ดังกล่าวเสร็จปุ๊บแน่นอนว่าด้อมแอฟทิมเนี่ยโอ้โหใจฟูกันเลยทีเดียวค่ะหลายคนมาแสดงความคิดเห็นนะคะบอกว่าคุณพิธาเนี่ยเขาชัดเจนมาตลอดอยู่แล้วนะแม่แอฟเนี่ยเห็นแล้วก็คงยิ้มแก้มปริไปแล้วล่ะคุณพิธาเอาจริงๆถ้าเขารักใครเขาคลั่งรักและมั่นคงกับคนคนนั้นมากเลยนะชอบชอบชอบอยากจะให้คู่นี้เป็นความจริงสักทีแน่นอนค่ะว่าอาจจะต้องฝันสลายนะคะเพราะว่าทางด้านของทิมพิธาเนี่ยออกมาเฉลยความสัมพันธ์กับแอฟทักษอรแล้วค่ะโดยออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์นะคะหลังจากที่มีสตอรี่รูปของแอฟทักษอรโดยทิมพิธาเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คือยังไงอะยังเป็นห่วงลูกสาวอะแล้วก็คือใจยังฝังอยู่ที่ลูกสาวแล้วก็ประชาชนเป็นหลักส่วนความสัมพันธ์กับแอฟเนี่ยไม่เป็นความจริงเป็นเพื่อนกันซึ่งต้องใช้โอกาสนี้ค่ะอธิบายว่าเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นส่วนในเรื่องของการแชร์สตอรี่เนี่ยก็แค่มือลั่นมันเป็นอุบัติเหตุเหตุการณ์ตอนนั้นก็คือเดินทางไปพบปะประชาชนแล้วบังเอิญเล่น ไอ จี อยู่มีประชาชนเนี่ยช่วยรีให้ช่วยรีสตอรี่ให้หน่อยสิตอนนั้นก็ว่างว่างปุ๊บใกล้เที่ยงคืนแล้วก็เลยลั่นไป repost ต้องขอโทษไว้ณโอกาสนี้ด้วยก็คือมือลั่นเอาง่ายๆมือลั่นไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ที่ทุกคนคิดนะคะเรียกได้ว่าออกมาตอบแบบชัดเจนอ่าฝันอาจจะสลายสำหรับด้อมแอฟทิมนะคะเอาเป็นว่าไม่ต้องเดากันแล้วค่ะ